Uhas Story ในวันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ Bruce Stanley Kovner เขาเป็นเทรดเดอร์และเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ เขานั้นมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เรียกได้ว่าเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีหรือ billionaire ตัวจริงเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันนี้นะครับ นิตยสาร Forbes บอกว่าเขามีทรัพย์สินกว่า หกพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสน ล้านบาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีจริงๆนะครับ ส่วนตัวเขาแล้วนะครับ เขาเทรดในตลาด Forex ด้วยนะครับ เทรดในสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆด้วย และเขาก็ก่อตั้งกองทุน Hedge Fund ของตัวเองขึ้นมาอีกด้วยนะครับ แม้ปัจจุบันนี้นะครับ เขาจะเกษียณตัวเองออกมาแล้วก็ไม่ค่อยที่จะออกสัมภาษณ์ในสื่อสักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่เขาก่อตั้งมาเรื่องราวของเขายังน่าสนใจอยู่ และผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังรับชมในตอนนี้อาจจะยังไม่รู้จักกับ Bruce Stanley Kovner เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เส้นทางประวัติของเขากันเลยนะครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย ซี เอฟ ดี หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ Bruce Kovner นะครับ หรือชื่อเต็มๆเขาคือ Bruce Stanley Kovner เขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ เขานั้นเริ่มต้นจากศูนย์อย่างแท้จริงเลย แต่เขาสามารถที่จะผลักดันตัวเองนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองจนในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เขามีทรัพย์สินกว่า สองแสน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยจากตัวเองนะครับ ตัวบุชนั้นนะครับ แม้ในปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ออกสื่อมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเกษียณตัวเองนะครับ ออกจากบริษัทแคคตันที่เขาก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับใช้ชีวิตตามลำพังนะครับ ใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากจะใช้นะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางของเขานั้นเป็นไปอย่างยาวนานมากครับ มันน่าจะถึงเวลาที่เขาควรจะหยุดพักแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักประวัติของเขากันดีกว่านะครับ ว่าเส้นทางของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและก็ทีมงานด้วยนะครับ ถ้าจะพูดถึงประวัติของบุชนะครับ คงต้องย้อนกลับไปพูดถึงครอบครัวของบุชก่อนนะครับว่า มีที่มาอย่างไรนะครับ ครอบครัวของบรูซนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นคนที่อาศัยอยู่ในรัสเซียครับ แต่ครอบครัวของเขานั้นเป็นชาวยิว ก็เลยถูกกดขี่ข่มเหงจากคอมมิวนิสต์อย่างหนักเลยนะครับ ในตอนนั้นก็เลยทำให้ครอบครัวของบุชนะครับ ย้ายถิ่นใหม่ครับ ได้อพยพย้ายเข้ามาในสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กนะครับ เขาก็เลยได้ย้ายมาที่นิวยอร์กในช่วงนั้น แต่บุชยังไม่เกิดนะครับ บุชมาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับ หรือหลังจากครอบครัวย้ายมาที่นิวยอร์กได้ไม่นานนะครับ บุชก็ได้กำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่หก ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม บุชนั้นได้เกิดและเติบโตที่เมืองนิวยอร์กเลยครับ เขามีพี่น้องร่วมกันอยู่ สาม คน ครอบครัวของเขานะครับ ก็เลยอาศัยอยู่ด้วยกัน ห้า คน ก็คือพ่อแม่ แล้วก็ลูก สาม คนนะครับ และในปี หนึ่งเก้าห้าสาม นี้เองนะครับ ทั้งครอบครัวของบุชก็เลยได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสนะครับ หรือว่า แอล เอ เนาะ ในช่วงมัธยมนะครับ บุชเองก็ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Van Nuys High School นะครับ เป็นโรงเรียนในลอสแองเจลิสนะครับ ซึ่งตัวบุชเองนะครับ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีไหวพริบ แล้วก็เป็นคนที่ขยันเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ทำให้ในตอนที่เขาอายุ สิบหก ปี เขาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นประธานนักเรียนนะครับ นอกจากการเรียนของเขาที่เป็นเลิศแล้วนะครับ เขายังมีความสามารถในการเล่นกีฬาอย่างบาสเกตบอล แล้วก็มีความสามารถในด้านดนตรี เขาสามารถที่จะเล่นเปียโนได้ดีอีกด้วยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับ ตอนนั้นเขาก็กำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ เขาก็เลยได้สอบชิงทุนเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างฮาร์วาร์ดครับ ใช่ครับ เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังเป็นอย่างมากนะครับ อย่างบิลเกตนะครับ ผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับ หรือว่า Mark Zuckerberg นะครับ ผู้ก่อตั้ง Facebook รวมไปถึงแอนโทนีนะครับ ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Grab ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็เรียนมาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเช่นเดียวกันนะครับ บุชเองนะครับ ก็เข้าศึกษาเศรษฐศาสตร์ทางด้านการเมืองนะครับ ตัวเขาเองนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของนักวิชาการสายอนุรักษ์นิยมชื่อดังนะครับ คือ ดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ด แบนฟิลด์ ในช่วง หนึ่งเก้าหกห้า ครับ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ยากลำบากสำหรับบุชเป็นอย่างมากเลย เนื่องจากว่าแม่ของบุชนะครับ ได้ฆ่าตัวตายที่บ้านในแวนไนน์ที่ลอสแองเจลิสนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากเลย ทีนี้ผมขอนอกเรื่องไปที่ดอกเตอร์เฮลมุต เวมานิดหนึ่งนะครับ เขานั้นเป็นผู้ทำวิจัยเรื่องการตลาดนะครับ เขาก็เลยได้ออกมาก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Community Corp นะครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับ ช่วงแรกที่ออกสตาร์ทมาก็จะออกสตาร์ทด้วยการขาดทุนเนาะนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้กำไรตลอดเลยนะครับ ได้รับกำไรเฉลี่ยปีละ ปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งบริษัท Community Corp ที่ดอกเตอร์เวมาเป็นคนก่อตั้งนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็โดนบริษัท Goldman Sachs ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบริษัท Goldman Sachs ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆนะครับ สองพันสิบเก้า นี้นะครับ บริษัท Goldman Sachs ก็มีรายได้หลักล้านล้านบาทเนาะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องสงสัยว่าบริษัท Goldman Sachs นั้นใหญ่แค่ไหนนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องของบุชนะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรกับดอกเตอร์เวมานะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครับ เวมานั้นนะครับเขาได้จ้างนักศึกษาจิตวิทยาชื่อดังคนหนึ่งครับ ชื่อไมเคิลมาคัสนะครับ ทีนี้เวมานั้นก็เลยถามไมเคิลมาคัสว่าจะให้ไมเคิลมาคัสนั้นมีผู้ช่วยได้หนึ่งคนไปหาผู้ช่วยมานะครับ มาคัสก็เลยเลือก Bruce Kovner มาเป็นผู้ช่วยนะครับ หลังจากที่เห็นการทำงานของ Bruce Kovner นะครับ เวมานะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Community Corp เนาะนะครับ ก็เลยคุยเล่นกับมาคัสว่าบุชนี่แหละจะเป็นประธานคนต่อไปของ Community Corp นะครับ ซึ่งเขาเห็นแววของบุชตั้งแต่ในตอนนั้นเลยนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ มาคัสนั้นเคยได้ให้สัมภาษณ์นะครับ เขาบอกมาว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นคนที่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้ตลอดนะครับ หรือว่าเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้ตลอดนะครับ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้มีในตัวของ Bruce Kovner นะครับ เขาก็เลยคิดว่า Bruce Kovner นั้นเป็นคนที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และมีโอกาสสูงมาก ถ้าเกิดว่ายังทำงานต่อไปน่าจะได้เป็นประธานของ Community Corp เลยนะครับ ทีนี้ครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ บุชในตอนนั้นยังเรียนไม่จบปริญญาเอกนะครับ เขาก็ เลือกที่จะพักการเรียนนะครับ แล้วก็ไปรณรงค์ทางด้านการเมือง ในช่วงนี้นะครับ บุชเองก็มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ เขาเริ่มต้นลงทุนซื้อขายในสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ได้เจอกับซาร่าปีเตอร์ในตอนนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งซาร่าปีเตอร์ก็คือภรรยาคนแรกของเขาเนาะ ไหนๆก็พูดถึงชีวิตแต่งงานของบุชแล้วนะครับ ผมก็เลยขอพูดทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ บุชเองนะครับ เขาแต่งงานสองครั้ง และเขามีลูกอยู่สามคนนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ เขาได้แต่งงานครั้งแรกนะครับ กับซาร่าปีเตอร์นะครับ และต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เขาทั้งสองคนก็ได้แยกทางกัน และในช่วงปี สองพันเจ็ด ครับ เขาก็ได้แต่งงานกับซูซี่ เป็นลูกสาวของโรเบิร์ตแฟร์ไชลด์และเป็นหลานสาวของหลุยส์แฟร์ไชลด์ธุรกิจที่บ้านของภรรยาของเขาคือ Fairchild Fashion Media นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในยุคนั้นนะครับ ทีนี้ครับเรากลับมาที่เส้นทางการเดินทางของเขาในการเทรดแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมเพิ่งพูดเรื่องของชีวิตคู่ของเขานะครับทีนี้เราจะย้อนกลับมาต่อนะครับที่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับในช่วงนั้นนะครับหลังจากที่เขาเริ่มต้นลงทุนเนาะเขาก็เลยได้ซื้อขายทุกอย่างเลยนะครับได้ลองซื้อขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซื้อขายเลยเรียกได้ว่าเขาเป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัวเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ซื้อขายเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับถ้าซื้อขายสกุลเงินเนี่ยก็คือตลาด Forex นั่นเองนะครับเขาก็เลยได้ซื้อขายสกุลเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับและเขาก็ได้ซื้อสินค้าโภคภัณฑ์อย่างถั่วเหลืองต่างๆนานาเลยนะครับเขาซื้อขายเยอะมากครับทีนี้ครับมีครั้งหนึ่งเลยเขารู้สึกมั่นใจอย่างมากเลยนะครับเขารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเขาวิเคราะห์ได้ถูกต้องแม่นยำอย่างแน่นอนนะครับทำให้เขานั้นไปกดบัตรเครดิตครับไปยืมเงินนะครับจากบัตร Mastercard นะครับเขายืมเงินจากบัตร Mastercard มาจำนวน สามพัน ดอลลาร์นะครับหรือเกือบเกือบ หนึ่งแสน บาทนะครับถามว่าเยอะไหมถ้าฟังดูในตอนนี้อาจจะไม่เยอะใช่ไหมครับแต่นี่คือ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้วเลย เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับ หนึ่งแสน บาทในตอนนั้นเนาะนะครับเขาได้เอาเงินมา หนึ่งแสน บาทนะครับเขาลงทุนเชื่อไหมครับว่าการลงทุนครั้งนี้ของเขานะครับเติบโตเป็นอย่างมากเลยนะครับทุน สามพัน นะครับสามารถที่จะเติบโตไปได้กว่า สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือเขาได้กำไรกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์เลยนะครับหรือเขาได้กำไรถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทในตอน หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับแต่ทีนี้ครับสถานการณ์ไม่เป็นใจครับการเทรดของเขานั้นทำให้กำไรของเขาเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับจาก สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับลดลงมาเหลือที่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเขาก็เลยตัดสินใจ stop loss แล้วก็พักการเทรดไปก่อนนะครับแต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะนะครับการสูญเสียกำไรในครั้งนี้เขาก็เลยได้บทเรียนเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะครับเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเสียดายอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วเขาควรที่จะได้กำไร สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่เขาได้กำไรเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้กำไรอยู่เนาะนะครับต่อมาครับเขาก็ได้เลื่อนขั้นในบริษัท Community Corp นะครับเขาได้ทำงานอยู่ในฐานะผู้ค้านะครับเขาได้รับการฝึกฝนภายใต้มาคัตมาคัตก็จัดได้ว่าเป็นผู้จัดการกองทุนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะครับในช่วงนี้นะครับเขาก็ได้รับบทเรียนมากมายเลยนะครับในตำแหน่งที่เขาทำงานอยู่เนาะนะครับทีนี้ในช่วง หนึ่งเก้าแปดสาม ครับเขาได้ลาออกจากบริษัท Community Corporation นะครับก็คือบริษัทที่เขาได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปนะครับเขาได้ลาออกเพื่อมาทำตามความฝันของเขาความฝันของเขาก็คือเขาอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเขาก็เลยได้ลาออกแล้วก็มาก่อตั้งบริษัทเคกตันนะครับบริษัทเคกตันก็เป็นบริษัท hedge fund ชื่อดังนะครับที่ตอนนี้นะครับมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับบริษัทของเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับเติบโตเป็นอย่างมากเลย มีครั้งหนึ่งนะครับบริษัทของเขาเคยมีเงินลงทุนสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สี่แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับบุชได้ก่อตั้งมูลนิธิ The Kovner Foundation นะครับเป็นองค์กรการกุศลเพื่อสนับสนุนส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านศิลปะและการศึกษานะครับอันนี้เป็นมูลนิธิที่เขาก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับทีนี้ครับในช่วงปี สองพันแปด นะครับก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในบริษัทเคกตันที่เขาก่อตั้งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าบริษัทของเขานั้นก็มาไกลมากๆเลยนะครับในปี สองพันแปด นะครับบุชเองก็ได้แต่งตั้งให้แอนดรูเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนนะครับแอนดรูก็ดำรงตำแหน่งนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับจนถึงในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ครับบุชเองก็ได้ retire ตัวเองออกจาก ซี อี โอ ของบริษัทเคกตันนะครับเขาก็ได้ให้แอนดรูนั้นเข้ารับตำแหน่งแทนเขานะครับดูแลฝ่ายหุ้นส่วนแล้วก็ควบคุมการทำงานทั้งหมดในบริษัทนะครับ ในปี สองพันสิบสอง นะครับบุชเองก็เป็นคนใจบุญนะครับเขาเป็นคนที่รักศิลปะเป็นอย่างมากนะครับโดยเขาเองนะครับเป็นนักสะสมหนังสือคลาสสิกแล้วก็สะสมงานศิลปะหลายๆงานเลยนะครับเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในโอเปร่าเป็นอย่างมากนะครับเขาได้บริจาคเงินกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับในปี สองพันสิบสอง นี้เพื่อสนับสนุนการแสดงทางประวัติศาสตร์นะครับทีนี้เขาก็ได้บริจาคมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนั้นเนาะเขาก็ได้สนับสนุนการเงินให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสในนิวยอร์กซิตี้ในตอนนั้นด้วยนะครับคือบุชเองณปัจจุบันนะครับเขาก็มีความใกล้ชิดกับนักการเมืองหลายๆคนเลยโดยเฉพาะนักการเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากนั้นเรื่องราวของเขาก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะสักเท่าไหร่นะครับข้อมูลในโซเชียลมีเดียของเขาก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับนิตยสาร Forbes ลงว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ Bruce Kovner เขามีทรัพย์สินกว่า สองแสน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแม้เขาจะไม่ค่อยออกสื่อนะครับแต่สิ่งที่เขาเคยทำนะครับก็ลงบันทึกไว้แต่สิ่งที่เขาเคยทำสิ่งที่เขาเคยก่อตั้งนะครับเราก็เลยได้ถอดสิ่งเหล่านั้นมาเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการปรับใช้ในการเทรดของเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับทีนี้ครับในช่องเราก็คือช่อง Forex Trader เนาะนะครับการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญครับทีนี้เรามาเรียนรู้กลยุทธ์การลงทุนของ Bruce Stanley Kovner กันดีกว่านะครับว่าเขามีกฎอะไรหรือเขายึดหลักอะไรในการลงทุนนะครับผมและทีมงานนะครับก็เลยเขียนออกมาเป็น เก้า ข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือการติดตามผลเป็นสิ่งที่สำคัญครับบุชกล่าวว่าการติดตามผลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับก่อนที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจะต้องติดตามผลวิจัยทางการเงินเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ต้องติดตามอย่างละเอียดด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรนี้ ควรที่จะศึกษาผลวิจัย แล้วก็ติดตามผลในระยะเวลาสักหนึ่งปีก่อนที่เราจะลงทุนด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกเนาะ อันนี้สิ่งที่เขาจะลงทุนก็คือ สิ่งที่เขาศึกษาแล้วก็ลงทุนก็คือ หุ้นน้ำมันดิบ อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ทองคำนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยกล่าวนะครับ ข้อที่สองครับ ลดการสูญเสียให้น้อยที่สุดหากไม่มีความชัดเจนนะครับ ถ้าหากว่าแนวโน้มของตลาดไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเนี่ย ควรจะขายมันทันทีเพื่อลดการขาดทุน อย่าแบกรับความสูญเสียที่อาจจะเกิดจากที่คุณนั้นไม่ชัดเจนนะครับ ก็ชัดเจนเนาะนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชัดเจนนะครับ หรือเราไม่มีข้อมูลที่มากพอ หรือเราไม่มั่นใจมากพอ ก็ควรที่จะขายมัน หรือไม่ควรที่จะเข้าซื้อมันตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ข้อที่สามครับ ให้ความสำคัญทั้งการวิเคราะห์ทางเทคนิคและก็พื้นฐานนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการวิเคราะห์พื้นฐานสำหรับการเทรดหุ้นการลงทุนในหุ้นนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหลายๆคนมองว่าการวิเคราะห์ปัจจัยเทคนิคนั้นเป็นการปาหี่เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนะครับบุชกล่าวว่าการวิเคราะห์พื้นฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วนะครับสำหรับเทรดเดอร์เนาะทุกๆคนก็รู้นะครับว่าราคานั้นมันเคลื่อนที่ตามปัจจัยพื้นฐาน แต่ปัจจัยทางเทคนิคก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคก็เหมือนเทอร์โมมิเตอร์นะครับเขาบอกว่านักวิเคราะห์คนใดนะครับที่บอกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นมันไม่สำคัญไม่ต้องมองก็ได้นะครับเขามองว่ามันก็เหมือนกับแพทย์นะครับที่ก่อนที่จะตรวจเนาะว่าเราป่วยอะไรนะครับแพทย์ก็จะวัดอุณหภูมิของเราทุกครั้งนะครับเขามองว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับก่อนที่จะซื้อขายอะไร ควรที่จะเอาการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นมาช่วยในการตัดสินใจด้วยนะครับข้อต่อมานะครับข้อที่สี่การตั้ง stop loss การตั้ง stop loss บุชมองว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับเป็นสิ่งที่หยุดไม่ให้เราขาดทุนมากจนเกินไปเพราะถ้าเกิดว่าเรา stop loss ไปแล้วนะครับมันก็จะทำให้การเทรดของเรานั้นผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เรานั้นนอนหลับแบบไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมันจะเสียเท่าไหร่นะครับก็คือเราควรที่จะตัดสินใจขายถ้าเกิดว่าราคานั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเราซื้อขายโดยใช้ leverage เนาะการซื้อขายด้วย leverage ก็ทำให้เรามีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราควรที่จะ หาวิธี stop loss เพื่อไม่ให้การขาดทุนนั้นมันขาดทุนมากเกินความจำเป็นนะครับข้อต่อมาครับข้อที่ห้ามีระเบียบวินัยบุชกล่าวว่าวิสัยทัศน์มองภาพความสำเร็จนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากต่อความสำเร็จนะครับเขาจะต้องโฟกัสและมุ่งมั่นมีวินัยในการศึกษาฝึกฝนนะครับและจะต้องทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรือว่า เป็นนักกีฬาเนาะถ้านักกีฬาที่ไม่มีวินัยเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นในฟุตบอลเนาะก็มีโอกาสสูงมากครับที่จะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพทางด้านการงานของตัวเองนะครับจริงๆแล้วทุกอาชีพเลยครับถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบวินัยก็โอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้ข้อต่อมาครับข้อที่หกใช้จินตนาการมองหาโอกาสนะครับ ตัวบุชเองนะครับเขาก็เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเนาะนะครับทีนี้เขาก็มองว่าจินตนาการเป็นสิ่งที่สำคัญครับเขาพยายามที่จะจินตนาการมองอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาจะมองว่าโลกมันเป็นอย่างไรโดยตั้งอยู่บนฐานความเป็นจริงนะนะครับไม่ได้แบบเพ้อฝันว่าโลกจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่เขาตั้งอยู่บนความเป็นจริงว่าโลกจะเป็นอย่างไรมันก็อาจจะทำให้เขานั้นสามารถที่จะเลือกลงทุนในอุตสาหกรรมที่ถูกต้องได้นะครับอันนี้ผมเสริมขึ้นมาเองนะครับยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างรถยนต์นะครับรถยนต์เนี่ยเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่าอนาคตอย่างไร อี วี ก็มาอย่างแน่นอนนะครับรถไฟฟ้าอย่างไรก็มาอย่างแน่นอนยังไงรถไฟฟ้าก็มาแทนรถน้ำมันอย่างแน่นอนเนื่องจากว่ามีข้อดีเยอะมากครับไม่ใช่แค่เรื่องอ่าการไม่ใช้น้ำมันเนาะแต่มันมีข้อดีอย่างเรื่องการปล่อยมลพิษนะครับแล้วก็การบำรุงรักษาเนาะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั้นมีชิ้นส่วนกว่า สองพัน ชิ้นเลยนะครับแต่ว่ารถไฟฟ้านั้นมีชิ้นส่วนเพียงแค่ ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับก็เลยทำให้การดูแลนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าอุตสาหกรรมของรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็มีโอกาสที่จะโดน disruption จากรถไฟฟ้าเหล่านี้นะครับข้อที่เจ็ดครับการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับจะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ต่ำเอาไว้นะครับ ต้องนึกถึงความเสี่ยงก่อนกำไรเสมอนะครับยกตัวอย่างในตลาด Forex แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปเทรดคู่เงินอะไรนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงไม่ใช่มองว่าการเข้าออเดอร์นี้นะครับมันจะทำให้เราได้กำไรเท่าไหร่เนาะนะครับการเปิดออเดอร์สิบหลอดนั้นนะครับมันจะทำให้เรารวยเท่าไหร่ห้ามนึกแบบนี้เด็ดขาดนะครับเขามองว่าให้นึกถึงความเสี่ยงก่อนเนาะนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าออเดอร์นี้ให้เรานึกถึงว่ามันพลาดก่อนนะครับถ้ามันพลาดเนี่ยมันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับไม่ใช่มองว่าถ้ามันได้กำไรมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ข้อต่อมาครับข้อที่แปดรักษาสมดุลทางอารมณ์ให้คงที่ขณะเทรดอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอารมณ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในการเทรดเลยนะครับส่วนตัวบุชเองก็มองแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่านักเทรดนะครับอาจจะสูญเสียเงินแบบมหาศาลเลยนะครับซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะสูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเลยในการซื้อขายนะครับดังนั้นควรระวังอารมณ์ของการซื้อขายให้ดีนะครับนักลงทุนที่ดีควรที่จะมองว่า การขาดทุนนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับห้ามมองว่าการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวโดยเด็ดขาดนะครับให้มองว่ามันคือการซื้อขายเนาะนะครับถ้าเกิดว่ามองว่าการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวนั้นนะครับก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราอยากที่จะเอามันคืนนะครับการขาดทุนนี้มันเอาเงินของฉันไปถ้ามองแบบนี้เนาะมันก็จะทำให้เรามีอารมณ์แล้วก็อยากที่จะได้เงินคืนแล้วเราก็อาจจะ overtrade หรือว่าซื้อขายแบบทั้งๆที่เราไม่มั่นใจก็ได้นะครับดังนั้นรักษาอารมณ์ให้คงที่ด้วยนะครับข้อสุดท้ายนะครับคุณสมบัติของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับในการเทรดนะครับมันมีบ่อยครั้งมากครับที่เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับหรือเราซื้อขายไปแล้วนะครับแล้วปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับมันก็อาจจะทำให้การตัดสินใจของเราเปลี่ยนไปหรือว่าผิดพลาดก็ได้นะครับแต่ทีนี้ครับบทเรียนที่เขาเคยได้รับในตอนที่เขาทำงานนะครับมาคัสนะครับสอนเขาเขาบอกว่าสิ่งที่เขาควรจะทำก็คือเต็มใจที่จะทำผิดพลาดและเรียนรู้จากมันคือมันไม่มีทางที่เราจะไม่ผิดพลาดได้นะครับคุณผู้ฟังที่กำลังฟังวิดีโอนี้อยู่นะครับไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยมีการตัดสินใจในการเทรดที่ผิดพลาดบ้างไหมนะครับผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือทั้งหมดเลยนะครับเคยตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าเคยซื้อขายผิดพลาดนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างไรไม่ให้มันผิดพลาดนะครับซึ่งเราอาจจะปฏิเสธความผิดพลาดไม่ได้เนาะนะครับเพราะทุกคนก็สามารถที่จะผิดพลาดในการเทรดได้ทั้งนั้นนะครับแต่เขามองว่าเขาจะสามารถที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นได้อย่างไรเพื่อให้การผิดพลาดเหล่านั้นเป็นบทเรียนให้เราหรือเราจะเก่งขึ้นจากความผิดพลาดครั้งนี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นมุมมองทั้งเก้าข้อนะครับของ Bruce Kovner นะครับ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยเลยนะครับคนต่อไปนะครับจะเป็นใครอย่างไรก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตอนนี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด